ว่าเล่นกับเราเนี่ย
ลัมโบกินี่ครับผม
ลัมโบกินี่เลยอ่ะ เปลี่ยนไป อะไรนะ อุ้ย ก็ไม่กด Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. แนะนำพี่ พี่น้องผมเนี่ย พี่น้องผมไม่ต้องแนะนำมา โอ้มันเกลียดเลยอยากคุยเลยอยากคุยแล้ววันนี้เราจะทำอะไรครับวันนี้ ก็เรียกเรา
เราลัมโบกินี่ครับเราจุดไฟ
ลัมโบกินี่ติดไฟ
โอ้ปิดไฟกันนะก่อนเดี๋ยว
กินได้ไหมวะ
ผมไม่เนี่ย
ลองไป
เนี่ย นั่งไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ก็เรียกว่าเล่นกับเราเนี่ย
ลัมโบกินี่ครับผม
ลัมโบกินี่เลย
โอ้ ว้าวไปกินปลือไปเลย มันไม่กินแล้วบอยรถแหน่เลยแล้ว
เราดูนี่
กินไปเดี๋ยวมาผมเด็กลองนี่กับเด็กลอง แรงๆเลย จริงอย่างดูเลยอย่าผ่อนนะ โอเคขอบคุณครับ
ครับ
มา เฮ้ย ต้องมานั่งเลยขนาดนี้ด้วยคุณจะต้องกลับไปจีเลย
กินมันยาตาเลย
ว่าไงเลย
มันร้อย
ตั้มที่โดนนะผมบอกไว้ เดี๋ยวเลย
ไม่ปลาทุกมึง
เป็นกาแฟผม
โอเค
แอนจับไปหน่อย
จริงเหรอ เนี่ยจะเห็นกันตอนเลยว่าเราไปจับตัวเขาเลยเราใหญ่เขาดูเขาเรา
ม็อกก่อนเดี๋ยว
ใจแม็กไอ้นู่นแม็กลูกกัม
ดูเลยบอกกันเลย
ผมทั้งวันเลย
เอาคนดื่มครับ
แบบเอาเลย
เดี๋ยวผมว่าที่เราปีลงแก้วนี้ ที่จะมีการดื่มเหล้าแล้วกาแฟที่อมไว้ที่คอยเคี่ยวที่เราปีซุปเปอร์คอจากแก้วอีกทีหนึ่ง มาสดชื่น
เอาไหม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 ดิ
เพราะว่าที่เราลงในแก้วตัวนี้
ครับ
ซึ่งปีเอาแก้วตัวนี้กินได้เลย
ครับ
แต่ปีกินน้ำลงไปเหล้าลงไปแต่เป็นกาแฟที่อมไว้คอยเคี่ยวให้มันมีกินกาแฟซึ่งพอเสร็จก็แก้วเนี่ยความมันลงซึ่งปีกับซุป
ดูดจากนี้ครับ
ไป
กินนี่ซึ่งอมเม็ดกาแฟ
ครับผมเพิ่งคอยเคี่ยว
ไม่ต้องกินมดกันต้องกินมดไป
เราไป
ทีเดียวเลยแม่นะ
เดียวเลย
มารถรถตัวใช่ไหม มารถรถตัว มารถรถตัว
ก็ได้กินได้ไฟดับไปยังพี่
ปีต้องเอาอีกครับผม
บอก
ไอ้ยา
บอก
เดี๋ยวมือปีรอบก็รออีกแป๊บนึง
พ่อโอ้ตอนนี้เป็นพ่อแม่
เอาโป๊เลยครับ
ไม่บอก
โอเคเลยครับ ไม่รอพี่ไม่รอ
ไม่รอเลยนะครับผมมึกเลย มึกเดียวเลย
เดี๋ยว
ทีเดียวทีเดียว
ไม่รอผม
ทีเดียวทีเดียวทีเดียวไม่รอเลย
ทีเดียวเลยขึ้นมากับ
ทีเดียวตึงเอา
โอเม็ด
ตึงเอามาก่อนไม่รอ
เขียวกาแฟเดี๋ยวผมจะผมคืนเลย
อยากผู้หญิงก็มันอยาก
ทุกคนนี้ดูทุกแบบแรงเลย
ดู
ครับผมไอ้งอ
อันนี้ดับไป ดับไปรับ อันนี้คือชุดดับไปรับอะไร
เล็กๆเล็กๆมันน้องยิน ไม่ยิน
มันก็ร้อยดีนะครับ
ครับ อร่อยจริงเลยครับ
เดี๋ยวผม
พร้อมกับอันนี้เรากาแฟในร้อย
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณนึกมาครับ
เดี๋ยวไปรับเลย
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
นี่ไม่มีชื่อเรียก
ไม่มีเรียก
ครับผมแต่ผมจะทำเราคือว่าทำจากมาหาไม่มาโควิด
ครับผมซื้อไปเนี่ย
ครับผมโควิดจบเราหนึ่งเลย
จากกันตั้งห้า
ครับผม
ตอนนี้ว่าไอ้เหลือกว่าไอ้เหลือกเองว่า
ผมเองผมว่าเมื่อโควิดกับเป็นผู้ชาย
ครับผม
มีอายุหนึ่งตรงกับทุกคุ้ม
ไม่อายุน้อย
อายุน้อยอายุน้อยลดลงเลยครับผม ต้องเป็นคนที่แบบเข้มข้นแต่ข้างในเป็นคนที่ว่าอ่อนโยนเป็นคนที่ว่ากินคุณนายต้องกินเหล้าแบบว่าเนื้อเข้ม เต็งเร่งแต่กินถึงหนุ่ม แต่ต้องมีความคมในตัวนะ
ก็เยอะ
มันหลดได้เลย
ผมเรียนกับบรรดาให้
เข้าใจเลย
ขอบคุณครับ
มีจะคุ้มอยู่นั่น ต้องกินเพื่อเบียร์หอมไปแต่จะคุ้มอยู่ในคอคุ้มอยู่นั่นเราตัวนี้
อ๋อนี่อะไรกับ
เป็นกะทิผม
ฮะ
เครื่องเทศ
โอ้นี่เครื่องเทศเลยครับเอาหม้ออะไรกันนะอันนี้ก็เรียกเปิดกัก
ครับผม
อันนี้เปิดกักเปิดกัก เปิดกักเป็นอันนี้ก็อยากใหม่เลยเดี๋ยว
ออกชื่อ
เอาชื่อครับผมเอาชื่อครับผม
กูไป เรียนรู้ พวกนี้มาจากพนักงานโตวัน
ครับ
เพราะกูอยู่ที่รู้อะไรเพื่อนเดินเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ผมจำไม่ได้ไปได้
นี่ใบนม ใบ
บี
โอ้
ใบบีครับผม
โอ้โหกูรู้จักเบ้เหรอ
อ๋อวันนี้เราท่านผู้ชมยังเราที่เราดังเดิน BOXBAR
BOXBAR
BOXBAR อันนี้คืออะไรครับ
เราจีนเรา
จีนไอ้ยานี่
เราจีน บอมเบย์
ในผู้กองเลย
ว่าเราเลยเนี่ย
นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือเราเคบารี่เป็นเรา ที่หัวโตเลยวันนี้ ว่าผม
อันนี้แสดงว่าสูตรพิเศษสำหรับ BOXBAR ตัวนี้ BOXBAR จะได้โควิดโดยเฉพาะครับผมจะได้โควิดเลยที่บ้านครับผมขอบคุณหมอเลย ระยองอย่า
เราวิเซอร์ครับเป็นเราที่มาต้มของพีชเป็น
เป็นคนให้เป็นผู้นำมาได้ที่มาว่า
นี่ ตามเลยนะแก๊งประมาณ4-5 คน
นี่กินได้ไหมครับนี่ ผมเดี๋ยวผม
แต่เนี่ย
มาพวกนี้วงนี่ร้อน
ไม่ เลยก็เจอเวลาลงมาเมื่อกี้
คนเดียว
ติ้ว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 กล้องผมไปแต่แม่ดีก็
ก็แบบรวยแบบเจ็บเจ็บเดี๋ยว
ร้อนครับ
ผมไม่ผ่านครับ
ฮะ
ไม่ผ่านครับ
เรื่องนี้
ด้วย ไม่จางหรอก
นี่
นี่เลมอนเลมอนไหมครับ
ไอ้ยานี่ก็ญี่ปุ่นกับเลมอนญี่ปุ่น
โอ้โจ
โอ้โอ้โจเลมอนกับน้ำตาลก่อน
เขาบอกรสชาติครับผมเป็นรสชาติคาราเมล พอใส่เด็กนี่มันรสชาติของคาราเมลมันหอม
โอ้นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ธรรมดาต้องธรรมดาธรรมดาธรรมดา
เวลาติด
โอ้
ก้อนน้ำตาลทราย
เพราะว่าน้ำตาลทรายละลายแล้วก็ซึมลงในเลมอน
อ๋อ ถ้ามันเลมอนแต่มีความเปรี้ยว
แต่ต้อง
ตอนนี้กำลังโป๊เนี่ย กำลังโป๊ว่ากำลังทำอะไรกินครับ
เครื่องพะโล้ครับ
กำลังพะโล้กับพะโล้
คือพะโล้แต่เป็ดมากเป็ดมากเลยเป็ดมาก
นี่มีใบบีมีอบเชยแล้วก็มีเปิ้ลกัก
เดี๋ยวนะ
ฝากติดตามช่องโคมิดแค่วันทั่วนะ ตอนนี้มีคนติดตามอยู่เป็นไม่ต้องคนเลย
มันต้องปนัน
นี่ต้องการให้สิ้นปีนี้คือกรอบเส้น
จับเส้น
เราจะเดิน ตั้งไปเยี่ยม บาร์ ไปเยี่ยมร้านที่ว่ามีชื่อเสียงอยู่ในเขตพื้นที่ของประเทศไทยนี่
ผมเปิดกันจ้า
เหมือนเลย
มันแล้ว
ธรรมดาไม่ธรรมดาธรรมดาธรรมชาติธรรมดาธรรมชาติ
ขึ้นควันเลยขึ้นควันเลย
โอ้นี่คือเกมด้วยนี่เดียว
เอาใกล้ใกล้เอาลง
จับปากจับปาก
เดี๋ยว
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
เราชีวิต
กิน
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เย้
มีความรู้มาครับ
ครับผม
เราไปใช้ตัวโควิดตัวนี้ เราไปเอา
โอ้ยโอ้ย
แต่เขา
เป็นยาเป็นยาหวานเป็นลมผมเป็นยา
ไอ้ยาน้องน้องน้องครับมาเลยครับมาเลยครับมาเลยมาจิ้ม
ไปก่อน
เอาเบียร์
ไปก่อน
โอ้
ไม่ต้องกำได
วกให้เดี๋ยวมัน
กูไม่รู้เลยแต่เรื่อง
เราเค็มๆแต่ว่าในก็
โอ้ย
แต่ว่าในก็
ก็
จอเล่นกินมุ้งเลย
ไม่ต้อง
ยา
อธิบายอธิบาย
จ่อ ปั้น
อยากเที่ยวเมนูเดี๋ยววันนี้ บอกว่าเล่าแค่นี้อยากคุ้มว่าอยากเที่ยวเมนู
ก็อยากเล่าให้กับ
ปั้น
เที่ยวกินก่อนนะ
แต่ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่ากินแล้วก็จม
เมื่อ
ไม่เดี๋ยวก็ก็อยาก
อยากจะบอกว่าของผัวจะเลย
ไอ้
กินก่อนกินเลย
กินโง่ไม่รู้เรื่อง
ลองกินวิ่งกับ
เราจะต้องกินเลย
ก็ไม่ตึงยามองหรอก
นี่สุดยอดก็อยากเที่ยวเลย
นึกออกไหมว่าที่สวยมาก
โอ้อย่าไม่
ลงกินแล้วไหม
กินแล้วไว้ผู้ช่วยต้องมา
น้องน้องมาชิมหน่อย กูให้น้องมาชิมมั้งนี่ ตอนนี้ที่ว่าผู้หญิง จะชอบรสชาติความเข้มข้นอย่างนี้
เราในไร ก็ไม่เขาบอกว่า ปัน
ไป
ปัน
เอามาตรงนั้นมา
ลอง
ธรรมดามาเลย
ลองดูรสชาติ เรายับเลยครับอันนี้ลูกค้า
ปกติ ปกติแล้วมานั่งที่ BOXBAR นี่ประจำไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ทุกวัน
ทุกวันเลย
ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้ว
ก็คนเยอะค่ะคนเยอะทุกวัน
ชิว
เรา สนใจใน BOXBAR ในส่วนไหนส่วนของแอลกอฮอล์หรือว่าบรรยากาศ
โดยรวมก็ทั้งบรรยากาศแล้วก็เครื่องดื่มที่ว่าเพียบพร้อมทุกอย่าง
อ๋อ รู้สึกว่ามันแพงไหมครับ
ไม่แพงเลยค่ะถ้าเทียบกับพวกร้านเหล้า ที่อื่นอ่ะที่นู่นจะแพงกว่าในเกี่ยวกับพวกค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่เนี่ยราคาถูกถูกถูกกว่าที่เลยถูกมากด้วย ค่ะ ก็อร่อยดีค่ะ
ไม่รสชาติเป็นยังไงครับมัน
รสชาติมันจะหอมหอมหวานปนขมขมแต่ว่า โดยรวมก็อร่อย
เดี๋ยวลองติดตามได้ในช่องโกมิด Eat and Travel
ภาษาไทยได้ไหมคะ
ซับเลยซับเลย
เอากาแฟไหมเอาคารั่วไหมหรือว่าเอา ธรรมดาครับ
จะเต็มจะเต็มเลยก็ได้
โอเค
มันอันนี้ก็อยากได้สู้อะไรครับ
ตัวเลย
มาริบูครับผม
เอามาริบู
มาริบู
มาริบูคารั่ว
มาริบูคาลัว เดี๋ยวนะครับก่อนชง
ไอ้ยอ
ขอสักภาพ
ครับ BOXBAR ครับ ย้ายมองเลยแต่ว่าผมว่าเห็นเนี่ยว่าผมก็บอกว่าเห็นได้20ย้ายมองเห็นตรงไหนครับ
เท่า การเป็นยอดขาย100
ต้องขาย
เดี๋ยวอันต่อไปก็ลด20
โอ้ชิคกันนะ
เช็คครับจะมีการเช็คเลยครับเช็คกันเลย ทีละเลยครับทีละ
เดียวใช่ไหมมีอย่างเดียว
เดียวเดียวก็น้อยก็ไอ้นี่ก็ไม่ลดยอดต่อไปเลย
ก็เหมือนเดี๋ยวเบียร์5 บาทแล้วขาย8 บาท
บ้าน จากนี้ผม จากนี้ก็ไม่ต่างก็มาจากคน
ได้
ถ้ามาจะเลี้ยงได้
มัน อยากลงเลย มันธรรมดา
มันเลยลงอีกหนึ่งร้อย
มันเดี๋ยว
เอาดอกรักครับกันในรถเอา
เอาลองไป เดี๋ยวธรรมดาใช่ไหม โอเคเอาเลยครับ
ที่เดียว
เดี๋ยว
ยังไงหน้ามั่งเลย
มันกินน้ำหวานครับผม
มันกินน้ำหวานเลยเหรอรสชาติเป็นมั้ง
กินน้ำหวานเลย
รสชาติกับเรื่องกัน
แล้วกันว่าไม่มีได้เราหรือไม่ครับ
ก็เลยครับผม
ลืมครับผม
ไม่ช้ากันก็ให้ล้างหน่อยครับ
เลือนเนี่ยมันจะอะไรใช่ไหม
มีรสกาแฟรสข้าวสดอะไรรสกะทิข้าวตัว
โอ้ นักแน่นะผม มาครับ
บ้านในบ้านครับ
กันให้ผู้ใหญ่ต้องทำงานทีม แล้วผู้ใหญ่ต้องจำรู้จักนี่ไปอีกหน้า อีกยาวเลย
โปรแกรมเดียวในชีวิตคือจะไม่ได้มีการไปกินแล้วหลังจากนี้จะเป็นเหล้าเตือนอย่างเดียวครับ
มันกินนุ่ม
ครับผม กินสับปะรด
เหมือนกินนุ่มเลยแต่ว่านุ่มคือผสมน้ำผลไม้มันมีสับปะรดแล้วก็ เพราะว่าเราดื่มไม่จะมาเพราะว่าผมมันไหลลงปั๊บจะมากลิ่นมันจะระเหยขึ้นทางจมูกมันจะเป็นกลิ่นกาแฟ
ครับผม
ผมว่าผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะ
ยอด คือมันมาเจอเราที่ร้านBOXBARเลยใช่ไหมครับ
วิธีการกินก็คือกลั้นหายใจ จิบแล้วก็กลืนแล้วกลืนแล้วถึงนี่ พยายามหายใจออกผ่านทางโพรงจมูกโดยการปิดปากไว้ช้าๆคือกินกาแฟมันจะลอยขึ้น แล้วก็สับปะรดมันจะตามหลังขึ้นมาทีนี้
ผ่าน
นี่ที่ปล่อยลมหายใจขึ้นทางโพรงจมูกทีนี้
กี่นาที
ถ้าว่า1 นาทีถึงมนุษย์ตายได้
โอเคครับ
กลั้นหายใจแป๊บนึง แต่ ทั้งของปี กลืนแล้วก็พยายามปล่อย อากาศขึ้นทางโพรงจมูก
ผ่าน
ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน
ใช่เลยครับ
ไม่อันนี้ไม่ธรรมดานะแต่ว่านี่ไม่ธรรมดาเลยเพราะว่า
พวกมันออกกินเนี่ยไข่ คือผมนึกถึงว่าไก่ว่าแบบ ออกแบบน้ำมันร่วง กินไม่ได้น้ำมันร่วง
อ๋อเพราะว่าพี่ชอบมาประมาณนี้โอเคแล้วผมจะบรรดาเหล้าตัวเป็นผลไม้ที่ผลไม้อาจจะหลักนี้คือจะไม่ค่อยเหล้านี่คือจะไม่ค่อยขายที่ไหน
อ๋อ
เหล้าตรงนี้จะเป็นเหล้าที่มีราคาสูงที่ผมจะบรรดาเหล้า
อ๋ออันนี้แก้วแต่อะไรได้ครับแต่ว่าปกติ
80 บาท
5,000 บาท
80 บาทครับ
ตัวนี้นะ
80 บาทครับ
อ๋อยอ
ไม่
นี่ผมเล็กเลยว่าราคากับรสชาติที่เราเซฟ แตกต่างกันมาก บอกผมว่าราคานี้ถ้าว่าจริงๆแล้วนะถ้าว่าเข้าไปในส่วนของโรงแรมใหญ่ๆนะ
สอง
ประมาณ ต้องขึ้นเป็น
สองอัพเป็น
หรือไม่ก็10 หลายนะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณร้านBOXBARครับ
มันไม่ธรรมดา
เดี๋ยวเบอร์โทรไปเลยเดี๋ยวจะให้ขึ้นให้ดีหน้าจอครับ
ครับ
ท่านผู้ชมอยากจะ โทรมาจองโต๊ะ ทีนี้แล้วมาจัดเลี้ยง
เข้ามา
จัดเลี้ยงหรือว่าจะเพิ่มว่าก็เรียกว่ามานั่งรถตัวก็ได้
ครับ
สามารถโทรมานั่งจองโต๊ะได้
บล็อก
บล็อกบาร์บล็อกบาร์ บรรยากาศที่อยู่กับสบายสบายครับ
ครับบรรยากาศ
ได้เลยครับ
พัดเลย
เพื่อได้เลยครับ เครื่องดื่มอาหารไม่ได้ครับ
ครับครับ
นี่คืออะไรครับ
นี่คือเหล้าตัวนึงที่ผม หลังนั้นดี เหล้าตัวนี้คือผมกินแล้วผีราชอบกินหวานหอม
ผมยอมอย่างที่เขามารำนั้นนะครับ
คือเหล้าตัวนี้
รำนั้นตัวอย่างมาผมเลยชอบ
เหล้าตัวนี้มันเป็นเรื่องที่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะโอเค มันเป็น เกลือจบกินของผลไม้แต่เหล้า กินนุ่มๆผมว่าเหล้าตัวนี้ตอบโจทย์ของผีได้ในที่
โอเค อันนี้ก่อนเลยนี่ก่อน
โอเคครับ อันนี้ก็อย่างไรครับ
มิโดริครับ เป็นเหล้ามิโดริ
นี่ดูดิ
มันเป็นเหล้า
ของญี่ปุ่น
เป็นเหล้าของญี่ปุ่น
อย่าใจยุบเลย
กินเลมอนเมลอนมากเลยครับ
สุด
อืม
ก็ไปเดี๋ยวเอาไปที่บ้านแต่เดี๋ยว เป็นธุรกิจเราคือมีน้ำใจกับเพื่อนเดี๋ยวเรากินให้เห็นก่อน
ก่อนนอนมองเลย
ไม่ดูดิ จับเยอะได้กับท่านผู้ชมถ้ามาที่นี่
เม็กซิโกใช่ไหมเออเม็กซิโก
เราไม่โกเหรอ
ครับผม
ไม่ดูดิ
จอยครับ
ครับพี่ต้องกินอะไรก่อนหน่อย ไอ้คนเราล้อดื่มก่อนนะ
มิโดริ
แก้วนี้นี่เขาคนเบื่อเขาซอสไปตรงนั้น
มันมีผลไหมกับในการดื่มตรงนี้หรือว่า
ไม่มีครับผม
อ๋อไม่มันไหวใช่ไหมครับ
ครับผมไม่
คุยกับต้องจะทำการชิม
ไอ้คนหน้าตาดีเดี๋ยวรถชิมก่อน
มันผลไม้นะ
เมลอนครับ
มันจะกลิ่นผลไม้แต่ว่าความเข้มข้นมันจะจัดว่ามาริบูตัวนี้ไปนิดนึง
มันคือแล้วคนเดียวกับเลย
มันจะมีรสแพทย์ข่างอยู่ติดไกลเลย แต่ว่ากลิ่นผลไม้มันจะชัดว่า มันจะออกชัดเลยมันจะออกชัดแต่ว่า ตัวต้องมันจะแพทย์แล้วก็ออก ขมนิดๆออกขมนิดๆเด่นไกลเลยตัวเรื่องมันแต่ก็เรื่องนี้มันจะออก ร้อนแป้วๆร้อนว่ามันนิดๆ
แสดงว่าเหล้าแก้วนี้น่าจะเหมาะสำหรับผู้ชายเด่นหนุ่มนอกแข้งใน
อะไรนะ
มันจะร้อนนิด
คือเหมาะสำหรับผู้ชายเด่นหนุ่มนอกแข้งใน
เอาสักผู้ใหญ่ปากหวาน
ครับไอ้ยา
BOXBAR สวัสดีครับขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆมาร้าน BOXBAR ได้นะครับ จะอยู่ใส่เส้นถนนหลักติดซอยซีนะครับอยู่ใต้โรงแรมซีซ่าจะมีทางอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะครับค็อกเทลก็มีเบียร์สดก็มีนะครับ เวลาว่างยังไงสนใจก็ มาได้ครับ
ครับครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ เด็กเชียร์ของร้าน BOXBAR นะคะ ร้าน BOXBAR ตั้งอยู่ตรงที่ซอย4ลาดอุทิศแถวโรงแรมซีซ่าค่ะตรงข้ามกับเรือนเพชรค่ะ
โอเคขอบคุณ
แล้วคุณ น้องบอยบอกบาร์มาครับเนี่ย
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับผม
นี่เลย
ขอบคุณครับ เรามาอุดหนุนกันได้ครับที่ร้าน BOXBAR ที่ ซอยเต้หลัด
ซอย4ครับที่ครับผม
ครับผม
เปิดร้านทุกวัน
ครับผม
ตั้งแต่5 โมงถึงตี 1เบอร์โทรร้าน 087 396 3254ครับผม
ครับผมครับผม
ยินดีต้อนรับผม
ครับผมขอบคุณครับ